สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ เรามาลองส่องบัญชี Skrill นะคะ ก่อนที่จะถอนเงินนะคะ ว่ามีอะไรที่อาจจะต้องรู้ไว้บ้างนะคะ หรือว่าเตรียมตัวไว้นะคะ พอล็อกอินเข้ามานะคะ หน้าแรกเลย นี่ในส่วนของเงินนะคะ มีอยู่ หนึ่งร้อย บาท ต้องการจะถอนเงินนะคะ ทีนี้ในส่วนของ withdraw เนี่ยก็คือถอนเงินนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคุณจะเห็นสองส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูในส่วนแรกก่อนก็คือส่วนนี้นะคะ นี่ก็คือค่าธรรมเนียม แล้วเขาก็จะมีว่าแบบอย่างอย่างมากเนาะ ถอนเท่าไหร่นะคะอ่ะ ลองคลิกถอนตอนนี้เลย จากนั้นนะคะก็มาดูค่ะ ทดลองดูนะคะว่าในส่วนนี้ค่ะ ก็คือให้กรอกเงิน ทีเนี้ยนะคะ ก็จะมีข้อสังเกตเนาะ ข้อสังเกตจริงๆมีวิดีโอที่เคยทำไว้นะคะ ลองไปชมเพิ่มเติม จะแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง เนี่ยค่ะ คือการใช้บัตร master card เนี่ย ก็อาจจะมีข้อจำกัดนะคะ ที่เหมือนเขาบอกว่าไม่สามารถที่จะใช้ตัวเลือกนี้ในการถอนเงินได้ เนื่องจากเงินที่เพิ่มเข้ามานั้นถูกเพิ่มผ่านบัตร master card อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนข้อจำกัดนะคะ ที่ที่เกิดขึ้นนะสำหรับการใช้ Skrill เนี่ยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็เหมือนแบบเป็นเป็นสิ่งที่เราอ่ะโอเค ในเมื่อใช้อันนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวลองปรับไปใช้อีกแบบหนึ่งนะ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ ถ้าสมมุติคุณจะใช้อันนี้แทน นี่ก็คลิกเข้าไปนะคะ ถอนเลย แต่ทีเนี้ยดูตรงในส่วนของค่าธรรมเนียมนะคะ ก็จะสูงกว่าเนาะ ซึ่งสูงกว่าเงินที่มีอยู่ในบัญชี อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จะแค่พาดูพาส่องคร่าวๆนะคะ ว่าข้อมูลที่มีอยู่สำหรับที่จะใช้ถอนนะคะ ก็เคยอัปเดตข้อมูลไว้ไว้นะคะ มีบัญชีไทยไว้ สอง บัญชีแบบนี้นะคะ คุณก็ติ๊กเลือกอันใดอันหนึ่งที่คุณต้องการจะถอนหรือว่าเหมือนเป็นการโอนเงินเข้าไปบัญชีนั้นนะคะนะพอเลือกแล้วก็คลิก next ถัดไป จากนั้นนะคะ นี่มาดูตรงนี้ก็ให้ใส่จำนวนเงินนะคะ ที่จะทำการถอน เขาก็ขึ้นมาบอกว่าอ่ะอันเนี้ยก็คือเงินที่มีอยู่เนี่ยก็ไม่พอละนะคะสำหรับค่าธรรมเนียม เพราะนั้นถ้าใช้วิธีนี้ค่ะ ค่าธรรมเนียมก็จะ สองร้อย กว่าบาทนะคะ ลองเช็คค่าธรรมเนียมก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ